สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับของ Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้ search คำว่า u4panel ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามานะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าด้านในได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เว็บปั๊มไลค์ปั๊มติดตามนะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u4panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้กันได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ มาตรงนี้นะครับ เพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอาคนดูอยู่กับเราไปกี่นาทีนะครับ ต่ำสุด 15 นาทีนะครับ สูงสุด 300 นาทีเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจำลองสัก 15 นาทีให้ดูนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้าไลฟ์สดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดก็มีอยู่ 3 คนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำนะครับ 20 คนดูไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสัก 50 ให้ดูนะครับ นี่ครับ ค่าบริการก็จะอยู่ที่ 2 บาทเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมาแจ้งอยู่ที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกกับทุกคนนะครับ ว่าตอนนี้ทางเว็บไซต์ทำงานเป็นหนึ่งไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายทางเว็บไซต์นะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี 4 ช่องทางให้เลือกใช้แบบนี้เลยนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับอั่งเปา Wallet นะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับนี่นะครับ โบนัส 5% นะครับ เมื่อเติม 1,000 ขึ้นไปนะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ จะมี Facebook นะครับนี่ครับ TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็เพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างแบบนี้กันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับแล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ หรือว่ายอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดเริ่มทยอยขึ้นบ้างยังนะครับ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดก็ขึ้นมาเลยนะครับนี่นะครับ ตอนแรกของเขาก็มีคนดูอยู่ประมาณ 3 คนนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 53 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จะเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับ ประมาณแค่ 2 บาทเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ